พลังงานที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า
สวัสดีค่ะน้องๆ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับเรื่องราวของไฟฟ้าในบ้าน หลังจากที่เราได้รู้จักกันไปแล้วว่า ไฟฟ้าคือ พลังงานรูปแบบหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนรูปไปเป็นพลังงานอย่างอื่นได้ และมนุษย์เราก็นำพลังงานไฟฟ้ามาใช้เป็นพลังงานสำหรับเครื่องใช้ต่างๆ เพื่อให้เครื่องมือเหล่านั้นสามารถใช้ในการทำงานได้ เช่นหลอดไฟหลอดนี้สว่างได้ก็เพราะพลังงานจากไฟฟ้า
วันนี้อากาศร้อนจังเลย เปิดพัดลมดีกว่า พัดลมตัวนี้สามารถพัดให้ลมเย็นๆกับเราได้ ก็ด้วยพลังงานไฟฟ้าค่ะ
หรือแม้แต่ไอศครีมน่าอร่อยเย็นชื่นใจอันนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งจากประโยชน์ของพลังงานไฟฟ้าเช่นกันค่ะ
พลอยกำลังทำอะไรอยู่เหรอลูก ทำไมยังไม่เข้านอนอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสายไปโรงเรียนไม่ทันนะ
พลอยกำลังอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องกระแสไฟฟ้าอยู่ค่ะพ่อ เรื่องไฟฟ้าเนี่ยทั้งสนุกและก็น่าสนใจมากเลยนะคะ แต่พลอยมีข้อสงสัยอยู่ข้อหนึ่งค่ะ
พลอยสงสัยอะไรล่ะ
พลอยสงสัยว่าเราได้แหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้ามาจากไหนคะ พ่ออธิบายให้พลอยฟังได้ไหมคะ
ได้สิลูก แหล่งพลังงานที่เรานำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะลูก ก็คือแหล่งพลังงานหมุนเวียนกับแหล่งพลังงานที่มีจำกัด
แหล่งพลังงานทั้งสองประเภทนี้แตกต่างกันยังไงล่ะคะ
แหล่งพลังงานหมุนเวียนก็คือแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วไม่หมดไปหรือสามารถหามาทดแทนได้จ้า ส่วนแหล่งพลังงานที่มีจำกัดจะเป็นแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปไม่สามารถหามาทดแทนได้
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ขอบคุณพ่อมากเลยนะคะ ที่ช่วยไขข้อข้องใจให้พลอย
หายสงสัยแล้วก็ไปเข้านอนได้แล้วนะลูก พรุ่งนี้จะได้ตื่นไปโรงเรียนแต่เช้า
รู้จักกับประเภทและความหมายของแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้ากันไปแล้ว ทุกคนลองนึกดูสิคะว่าตัวอย่างของแหล่งพลังงานทั้งสองประเภทนี้นั้นมีอะไรบ้าง ถ้ายังนึกไม่ออก เราลองไปฟังคำตอบพร้อมๆกันกับพัด พลอยและเพลินดีกว่านะคะ วันนี้ครูไพลินกำลังสอนเรื่องแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่พอดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแหล่งพลังงานหมุนเวียน กับแหล่งพลังงานที่มีจำกัดกันนะคะ ในทุกคนลองช่วยกันยกตัวอย่างแหล่งพลังงานทั้งสองประเภท ให้ครูฟังหน่อยสิคะ น้ำ คลื่นน้ำ แล้วก็น้ำขึ้นน้ำลง เป็นตัวอย่างของแหล่งพลังงานหมุนเวียนใช่ไหมคะครู เพราะเป็นแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วไม่หมดไป ถูกต้องค่ะพลอย แสงอาทิตย์ ความร้อนใต้พิภพกับลม ก็เป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียนด้วยใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะเพลิน
ขอผมตอบบ้างครับครู ผมว่าถ่านหินเป็นแหล่งพลังงานที่มีจำกัด ส่วนน้ำมันกับแก๊สธรรมชาติเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียนใช่ไหมครับ เพราะพ่อของผมอ่ะขับรถไปเติมน้ำมันที่ปั๊มได้ตลอดเลย ไม่มีวันไหนที่ปั๊มจะไม่มีน้ำมันให้เติม
ทั้งถ่านหิน น้ำมัน และก็แก๊สธรรมชาติ ต่างก็เป็นแหล่งพลังงานที่มีจำกัดนะคะพัด เพราะพลังงานเหล่านี้เป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปค่ะ ถึงแหล่งพลังงานบางอย่าง เช่นน้ำมัน จะดูเหมือนว่ามีอยู่มาก แต่ถ้าหากเราใช้อย่างไม่ประหยัด แหล่งพลังงานเหล่านี้ก็จะหมดไปอย่างรวดเร็วนะคะ ดังนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันประหยัด และใช้พลังงานให้คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ ก่อนจะไปทดสอบความเข้าใจในบทเรียนในช่วงฉายเดี่ยว เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนดีกว่านะคะ วิธีทำก็คือ ให้จำแนกแหล่งพลังงานที่กำหนดให้ว่าเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียน หรือแหล่งพลังงานที่มีจำกัด
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
จงตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง
การไหลของน้ำจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำทำให้เกิดแรงดัน ซึ่งนำไปผลิตกระแสไฟฟ้าได้ เชื้อเพลิงที่นำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าในโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน ได้แก่ ถ่านหิน น้ำมัน และแก๊สธรรมชาติ ไอน้ำคือส่วนหนึ่งในการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานความร้อน
แสงอาทิตย์และความร้อนใต้พิภพเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียน ส่วนแก๊สธรรมชาติเป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป น้ำขึ้นน้ำลงและลมเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียน
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ตอนนี้เราได้รู้จักพลังงานธรรมชาติที่นำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้ากันแล้วสองชนิดนะคะ ครั้งหน้าเราจะมารู้จักแหล่งพลังงานธรรมชาติอย่างอื่นกันต่อ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ